อันยองกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโชอาสล็อตอันยองฮาเซโย ก็ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บของ m b e l i s h นะครับ เราเจอกันในเวลา 9:26 น.นะท่านผู้ชม เดิมครับโลมาครับวันนี้มากันที่ 1,500 นะครับรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม เริ่มกันที่ 60 ก่อนแล้วกันนะ ไป ลุยครับ โอ้เขาให้ช็อตแรกครับ100ครับขอบคุณเลยล่ะ โชว์แรกนะ เอาแล้วว่าวรัวเลยครับ ดับได้อยู่โล่แถว3ยังไม่หล่น โอ้เขาให้ โอ้ แจกันงามๆโอ้เขาให้โล่สวยๆโอ้โห องุ่น ไม่ได้เสียดาย เอาไว้ช็อตนี้ครับ320โอ้ มันเป็นตัวอะไรครับ บวกกับวายเข้าไปนะน่าจะเป็นดาบมั้งเมื่อกี้นะครับ ตามไปครับ อีก10รอบหมุนนะ60ติดเทอร์โบ โอ้ครับ120เหมือนจะดีนะครับ แต่ยังดีไม่พอ ครับคนละเรื่องเลย เอามันต้องอย่างนี้บ้างนะ โอ้โหฟันรวมไปซะแล้วแจกันเสียดายผมคิดว่ารออยู่แล้วอะคอมโบ3นะเมื่อกี้ เดี๋ยว3ข้างบนสุดตันโผล่มานะครับมันก็เลยฟันรวมไปเลยนะ ฟันรวมก็เหมือนจะดีนะครับ แต่ที่จริงมันก็มีข้อเสียนะครับกับเกี่ยวกับฟันรวมเนี่ยท่านผู้ชม นะ คือจากที่เราจะได้คอมโบ2แล้วต่อคอมโบ3คอมโบ3ต่อคอมโบ4อย่างเงี้ยพอไปฟันรวมหมดนี่โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ก็ไม่ได้เข้า free spin นะดิครับถ้าอย่างนั้นนะ เฮ้ย เอาไว้ช็อตนี้ครับสิงโตโดนแล้วครับ วายมาไม่ได้ฟัน เอาดาบสวยๆตามด้วยใจกันก่อนเลย โอ้เขาให้4แถวนะ ก็ภาพรวมยังไม่ดีขึ้นนะท่านผู้ชม ดูละมีแต่ทรงกับซุดครับ bet 60เนี่ยดูกราฟสิให้ผมลุ้นอะไรอ่ะ150ดูสิ bet เองนะครับลองดูสิครับ ข้ามไปเลยนะข้าม75นะครับ เผื่อนะเผื่อมันจะแรงตามราคา bet เอาก็ไม่แน่ครับ450ครับดาบ สวยๆครับ เอาดิองุ่นงามๆตามด้วยโล่แถวแรกไหม โอ้โห นิดเดียวเกือบได้เข้าฟรีสปินนะผู้ชม โอ้โหช็อตนี้ครับกลับมาได้แล้วครับ มา เนี่ยเฮ้ย มันก็มีนะท่านผู้ชมบางทีกราฟไม่สวยแล้วเราปรับขึ้นไปขยับขึ้นไปแล้วก็โดนยาวๆ แต่บางทีก็คือ bet น้อยๆไม่จ่ายนะครับขยับ bet สูงบ้างอย่างเงี้ย ก็ต้องลองปรับล <laughs> องเปลี่ยนกันไปนะ เอา เห็นมงกุฎแวบๆนะว่าโดนครับ500ครับขอบคุณเลยล่ะ แต่น่าจะโดนกราฟสั้นแหละท่านผู้ชม ถ้าเกิดกราฟยาวๆสัก4แถวเนี่ยไม่น่าอยู่นะที่500อ่ะ น่าจะโหดกว่านี้ครับ อ้าว พอมงกุฎโดนก็ หน่วงเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ทีเดียวเองนะเนี่ย ถ้าเกิดโดน5แถวมันไม่ค้างเลยเหรอ อ่ะ โอ้โหกำลังจะดีนะเนี่ย ใจเย็นพี่น้อง ท่านผู้ชม โอ้โห ขอบคุณเลยล่ะไอช็อตนี้รู้เรื่องนะครับ big win น่าจะเป็นโล่ครับเมื่อกี้ โอ้โหช็อตเดียวบวกมาเท่าตัวครับเนี่ยดูดิ โอ้โหจะค้างเอานะเนี่ย ขออีกปังหนึ่ง ขออีกโชว์หนึ่งใหญ่ๆเลยนะ โชว์เดียว รู้เรื่องเลยมา โอ้โหหมุนยาวแล้วท่านผู้ชม ดูดิ เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้จากกันเพราะอย่างนี้เลยนะ โอ้โห นะ อาการที่ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเป้ารัวละ แล้วก็หน่วงยาวละ บวกอยู่เท่าตัวครับ ควรมีอาการพอนะท่านผู้ชม จากอาการละ อยู่ไปก็เหนื่อยแทนนะ อ่ะโล่สวยๆวายมาไม่ได้ฟันครับ เนี่ยดูดิ หน่วงอีกซะแล้วนะถ้าไม่ได้ช็อตเมื่อกี้นี่โอ้โห อาจจะยื้อกันอีกยาว ปกติจะขยับลงนะวันนี้ไม่รู้คิดยังไงนะผมเลยขยับขึ้นมานะเมื่อกี้ bet เมื่อกี้ จากที่ไม่สวยนะ ขยับตามความรู้สึกนะครับ พอดีรู้สึกว่า bet น้อยๆอย่างเงี้ยเริ่มที่ bet น้อยแล้วมันไม่จ่ายก็เลยแบบว่า มันจะอาจจะ มันเหมือนกับยังไงอะมันรู้ว่าเราต้องเดี๋ยวต้องขยับลงไปอย่างเงี้ย แต่วันนี้เรามาผิดสูตรหน่อยนะ ผิดเพี้ยนหน่อย คือ bet น้อยๆไม่ฟันก็ขยับสูงแม่งเลยนะ โป๊ะเดียวรู้เรื่องนะครับ อ่ะมันเริ่มหน่วงแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะดูดคืนครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะก็อย่าลืมกดติดตามเพจผมด้วยนะครับโชว์อาสล็อตนะเดี๋ยวมีกิจกรรมสนุกสนุกให้ทำครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณช็อตใหญ่ๆเมื่อกี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ